ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะขอพาทุกๆคนนะครับได้มากันที่เทศบาลตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งเรานั้นได้มาตามคำเชิญนะครับจากท่านนายกไพโรจน์ พวงศิริ และก็ท่านรองนายกสำรวยฉิมฉวีครับที่ได้ชวนเรานั้นได้มาดูที่บ้านเรือนไทยไผ่ดำพัฒนา ต้นแบบแห่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นอย่างยั่งยืนครับบ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับสร้างขึ้นอย่างประณีต งดงาม และสะท้อนเอกลักษณ์ของตำบลไผ่ดำพัฒนาได้อย่างลงตัว ไม่น่าแปลกใจเลยครับ เพราะว่าที่นี่นั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเรือนไทยที่มากที่สุด และสวยงามที่สุดในจังหวัดอ่างทอง ในมุมมองของที่นี่อ่างทองนะครับ เราได้มองเห็นถึงศักยภาพของสถานที่แห่งนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเปิดเป็นศูนย์รวมบริการสำหรับคู่รัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานที่ถ่าย Pre-Wedding ชุดไทย ด้วยฉากหลังอันงดงามของบ้านเรือนไทยแท้ๆ จะช่วยให้เนรมิตภาพถ่ายนะครับได้ออกมาอย่างสวยงามเหนือกาลเวลา หรือจะเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานแบบไทยโบราณครบวงจร ตั้งแต่พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงการจัดเมนูอาหารคาวหวานพื้นบ้านแบบเลิศรสนะครับ พร้อมทั้งทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลทุกรายละเอียดครับ เพื่อให้วันสำคัญของคุณนั้นได้อบอวลไปด้วยความสุข และความทรงจำที่ประทับใจมากที่สุดในราคาที่จับต้องได้นะครับ ที่นี่อ่างทองเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่า หากบ้านเรือนไทยไผ่ดำพัฒนาแห่งนี้ ได้เปิดบริการอย่างเต็มรูปแบบ และมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญ ที่จะสร้างความทรงจำอันล้ำค่าให้กับทุกคู่รักในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยครับ